หมูกระทะ ซึ่งเป็นการย่างเนื้อหมูบนเตากระทะที่มีน้ำซุปอยู่รอบๆ และมีผักต่างๆ แช่น้ำซุปไปพร้อมกัน นี่คือวิธีทำ ส่วนผสม 1. เนื้อหมูลายบาง หมูสามชั้น หมูสันคอ หรือเนื้ออื่นๆ ตามชอบ 2. ผักต่างๆ เช่น กะหล่ำปลี ผักบุ้ง แครอท หรือผักอื่นๆ ตามชอบ 3. น้ำซุป เช่น น้ำซุปกระดูกหมูหรือไก่ 4. น้ำจิ้มหมูกระทะ ปรุงรสด้วยเต้าเจี้ยว กระเทียม พริกขี้หนู น้ำมะนาว น้ำปลา และน้ำตาล 5. ผลไม้ เช่น แตงโม เป็นตัวเลือกเสริม วิธีทำ 1. เตรียมเนื้อหมู สไลด์เนื้อหมูบาง และหมักด้วยซอส หรือน้ำมันงาตามชอบ พักไว้ประมาณ 10 เตรียมเนื้อหมู สไลด์เนื้อหมูบาง และหมักด้วยซอส หรือน้ำมันงาตามชอบ พักไว้ประมาณ 15-3 2. เตรียมน้ำซุป ต้มกระดูกหมูหรือไก่ เพื่อทำน้ำซุป ใส่เกลือและผงปรุงรสตามชอบ 3. ตั้งเตา วางกระทะหมูกระทะบนเตาถ่านหรือเตาไฟฟ้า เทน้ำซุปลงในร่องรอบกระทะ 4. ย่างหมู วางเนื้อหมูบนกระทะที่ย่าง รอจนหมูสุกตามต้องการ 5. ต้มผัก ใส่ผักที่เตรียมไว้ในน้ำซุปเพื่อให้ผักสุกและนุ่ม 6. เสิร์ฟ ตักเนื้อหมูย่างและผักใส่จาน เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มหมูกระทะ ลองทำตามดูนะครับ หวังว่าจะอร่อย